และสิ่งในสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับขออนุญาตเบรกแป๊บนึงกันแล้วกันนะครับในการด้านของหัวหน้าหรือว่าตัวแทนจากผู้บริหารของเรานะครับ ได้กล่าวทักทายสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี จากข้าวหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ขออนุญาตเป็นตัวแทนครับผมวันนี้ขอบคุณขอบคุณทางผู้บริหารทุกท่านครับที่จัดงานนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณที่ให้ระเบียบวาทะศิลป์มาเป็นส่วนหนึ่งในการ มอบสิ่งดีๆให้กับคนมาเที่ยวงานมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นว่าวิถีถิ่นวิถีไทยมางานเดียวมีของดีทั่วประเทศ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ระเบียบถือว่าเป็น ของดีวัฒนธรรมอีสานหมอลำของเฮามาหอบความมวลความซื่นในพี่น้องด้านหน้าเวทีสุขุมสุขคนมื้อนี้ครับขอบคุณมากๆนะครับ
เอาเนี่ยไม่สิไปไม่เท่ ตลกดีให้ โอ้ได้หลายแล้วสิไปเลยเนาะ เอาน้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก่อนกันแล้วกันครับ
ครับขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขนนะครับที่มางานมือนี้ครับผมกะเพิ่งมาซื้อของกินของฝากครับผมแล้วก็มาเบิ่งหมอลำนำอย่าเพิ่งเมื่อนะครับยังบ่ทันแล้วนะครับยังมีอีกแต่งชุด
เอาปา
โอเวอร์อลังการอีกชุดหนึ่งเลยครับ
ปาดมีอย่างน้อยให้เบิ้งมือหน่อยเนาะพี่น้องต้องรอติดตามเด้ไปจนฮอดช่วงสุดท้ายนะครับในสำหรับค่ำคืนนี้ พี่น้องหลายคนถามว่าสิได้เห็นชุดเพชรพอน้องเวลาคือบ่หลายมือนี้ได้เบิ้งแท้แน่นอนชุดเพชรมือนี้ครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องอยู่นะครับ แล้วก็จบงานแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับอยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันเซลฟี่ถ่ายภาพกับศิลปินพวกเรากันด้วยนะครับอาจจะพบกันในช่วงชุดเพชรกันแล้วกันพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับสำหรับสองพระเอกผู้นำทีมงานวันนี้นะครับนำพากระวันมาพอพี่พอน้องนะครับขอบคุณอีกครั้งงานดีๆนะครับ วิถีถิ่นวิถีไทย พร้อมกับกระทรวงวัฒนธรรมท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุก